บ้านข้าอยู่บนดอย
เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า
อยู่กลางพงพนา
อยู่ตามภาษาคนดอย
ข้าบ่รวยบ่จน
บ่เป็นคนสำออย
เกิดเป็นคนบนดอย
บ่ต้องคอยง้อใคร
บ้านสู่อยู่ในเมือง
มุงกระเบื้องสีใส
บ้านข้าอยู่กลางไพร
มุงด้วยใบตองตึง
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงวันครับ ภารกิจสุดท้ายที่บ้านแม่ละนาของเราก็คือ รับประทานมื้อกลางวันฮะ หลังจากนั้นผมก็จะตามน้องๆนักศึกษาการจัดการท่องเที่ยวไปที่ หมู่บ้านจะโบนะฮะซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณ15 นาทีฮะ เดี๋ยวไปดูครับว่าที่จะโบ เราจะได้แง่มุมอะไร เริ่ม nabnung กันจากที่นี่ต่อครับ nabnung ไปถึงจะโบครับ
คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮา มีน้ำใจ
เดินทางมาถึงที่หมู่บ้านจะโบแล้วครับ เพียง15 นาทีครับจากแม่ละนาเมื่อกี้ เห็นเด็กๆมาต้อนรับเยอะแยะแล้วฮะ ลำดับแรกหลังจากเรามาถึงที่บ้านจะโบแล้วฮะเป็นคล้ายๆที่ต้อนรับครับ โดยตอนนี้ก็น้องๆนักศึกษาเข้าไปด้านใน
ถ้าสู่อยากกินปลา
ก็ต้องไปหาในห้วย
ถ้าสู่ปลูกดอกฝ้าย
สู่ได้ใส่เสื้อสวย
แต่ถ้าสู่อยากถูกหวย ก็เสียใจด้วยคน
เราจะเข้าไปดู เครื่องดนตรีของ ชาวมูเซดำ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆแคนครับเป็นแคนของละหูฮะ มันจะมีทั้งสาธิตเล่นแล้วก็ วิธีการทำครับ โบดายาครับ กระแส
คือที่นี่มีความเชื่อว่าพี่น้องมูเซอร์เกิดจากน้ำเต้า
เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าลองให้ดู
ได้ เอาเล่นดิไม่เอาดิเอาตัวเล็กเอาตัวเล็กโอ้นิ้วอ่ะ
บอกรักบอกรัก
ขอลองจับ
ไม่บอกรักตอบพี่เชอร์ดิ
ต้องหันหลังต้องหันหลังให้ บอกรักตอบพี่เชอร์ แต่ละตัวจับเหมือนกันใช่ไหมคะ
สู่ได้ใส่เสื้อสวย แต่ถ้าสู่อยากถูกหวย ก็เสียใจ
เดี๋ยวทุกท่านเตรียมตัวพบกับ วงดนตรีสตริงคอมโบร่วมสมัยครับเซอร์มิวสิก ด้วยบทเพลงของ ผมเจอดาวแล้วการพร้อมแดนเซอร์ผมรอบวงเลยนะฮะ
นี่ โอเคงั้นเริ่มใหม่เลยนะครับ เริ่มด้วยขวาครับหนึ่งสอง ขวา ซ้ายแตะ ซ้าย ขวา ซ้ายหลัง แล้วขวา โอเค แค่นี้ครับแค่นี้เองแต่ว่าเราไปเรื่อยๆอาหารจะซ้ำๆเรื่อยๆเรื่อย
เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับ การมาดูแคนแล้วก็ซ้อมเต้นจะคือกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนเย็นเรามีกิจกรรม เต้นจะคือกันแน่นอนเดี๋ยวดูสเต็ปผมแล้วกันตอนเย็นฮะเดี๋ยวเราตอนนี้ไปดูการเย็บผ้ากันต่อดีกว่าครับเย็บผ้าแบบชาวละหู ติดตามน้องๆเข้าไปครับ เป็นไงไหมครับนี่โอ้โหเย็บเกือบเสร็จแล้ว
เมื่อกี้เพิ่งมานะคะเพิ่งมานั่งได้3 นาทีได้ถึงขนาดนี้แล้ว เอาความจริงเพิ่งแทงมาเส้นที่2
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา
ครับผมตอนนี้ ต่อไปก็เป็นช่วงเวลาของกิจกรรม เต้นจะคือนะครับก็คือเป็นการ ร่วมสนุกกับ การละเล่นพื้นบ้านของที่นี่นะครับ
แค่ซ้ายขวาซ้ายขวาเท่านั้นเอง ออกซ้ายเข้าขวาออก ซ้ายเข้าขวาออกครับ
จับแล้วรู้สึกเลยอบอุ่นแบบผู้ชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนละสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องจาย
เดี๋ยวโดนของผมบ้างฮะ เดี๋ยวไอ้โชว์อะไรเนี่ย เดี๋ยวหมัดจิ้งหรีดกันนะตอนแรก ท่านะครับ
ที่ลงไป
กิจกรรมตรงนี้วันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วครับ
ที่บ้านแม่ละ ตอน7 โมงกว่า
สักพักก็จะต้องแยกย้ายกันไปที่บ้านพักของแต่ละคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นประมาณ
ให้พวกเราเห็นหน้าอาจารย์
7 โมงเช้าเพื่อ มื้อเช้า
เพราะว่าอาจารย์ก็ยังตื่น
เดี๋ยวถ้ามีอะไรตอนคืนผมเก็บมาฝากนิดนึงก็ได้
อาจารย์นิดหน่อยว่าอะไรเรื่องของคืนนี้
ตอนนี้ผมฮักปี้แล้วครับ จะฮักปี้บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ